สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมนายธนวัฒน์ ธันเวลาพัชรกุลครับมห้าทับหนึ่งเลขที่หนึ่งนะครับ
หนูนางสาววนิดาบุญเพ็งห้าทับหนึ่งเลขที่สิบเจ็ด ค่ะ และหนูชื่อนางสาวนิชนันเกียรติประทุมมห้าทับหนึ่งเลขที่สิบสามค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนไทยก็คือโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคไข้เลือดออกนะคะ เป็นโรคที่ติดเชื้อเร็วที่สุด และพบบ่อยที่สุดในประเทศไทย ซึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศนะคะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคนต่อปีค่ะ
สาเหตุหลักๆเลยนะคะ คือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ซึ่งจะพบในประเทศเขตร้อน เช่น ประเทศไทยของเรา ซึ่งจะระบาดหนักที่สุดในช่วงฤดูฝนของทุกๆปี
ไข้เลือดออกครับไข้เลือดออกเนี่ยสามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ครับ เช่นพวกไตวายตับอักเสบนะครับ ซึ่งถึงแม้การแทรกซ้อนเนี่ยจะเกิดได้น้อย แต่คนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เช่นเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี สตรีมีครรภ์ และผู้คนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน
วิธีการป้องกันนะคะ หนึ่ง ป้องกันไม่ให้ยุงกัด เช่น สวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ทากอยสิบห้าบริเวณภายนอก สอง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น ปิดฝาโอ่ง ใส่ทรายเบียบบริเวณที่พบลูกน้ำยุงลาย สาม ฉีดวัคซีนป้องกัน ซึ่งวัคซีนป้องกันนะคะ สามารถช่วยลดอาการโรคไข้เลือดออก โดยเฉพาะผู้ใหญ่และเด็กอายุมากกว่า หก ปีค่ะ